สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนสีรองเท้านะครับ ก่อนก่อนอื่นก็เข้าไปที่ไม้ขับนะครับ ก็เข้าที่ Customize Team นะครับ ก็เข้าไปที่ที่ Edit Player นะครับ นี่ครับ แล้วก็เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนมา เราจะเปลี่ยนให้เป็นสีส้มนะครับ จุบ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 กด กดด้านบนเห็นไหมครับ ข้างล่างมันจะเป็น Shirt Number นะครับ แล้วก็เลื่อนข้างบนเราอยากได้สีอะไรก็ ผมอยากได้สีส้มนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนมาก็เป็นสีส้มแล้ว เดี๋ยวประตูเราจะเปลี่ยนเป็นสีแดงครับ นี่ครับ ประตูก็เปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวทบทวนอีกรอบครับ นี่ครับ เข้าไปที่ My Club แล้วก็จิ้มไปที่ Customize Team ก็ Edit Player ครับ แล้วเนมา แล้วก็จิ้มด้านบน นี่ฮะครับ นี่ครับ เนมาก็เปลี่ยนแล้ว ดูประตู ประตู สีเขียวครับ นี่ครับ ก็ครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ